พี่ พี่ท็อปดูเวลาหน่อยนะพี่ กูมาแล้วกูมาแล้วกูอยู่กูอยู่บ้านกิวแล้วกูอยู่บ้านกิวแล้ว ติดตั้ง ใครใช้วิ่งอ่ะเข้าก่อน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  เข้าครับ ทีมบุกเรามีสามทีมถูกต้องไหมครับเริ่มมาเริ่มมาทีมบุกเหมือนเดิมเลยนะไปดูทางทางไปดูสเกลซ้ายด้วยคนเราเท่าไหร่วะเนี่ยมันน้อยจังวะ ไปตีป้อมไปตีป้อมทีมทีมทางซ้ายอ่ะทีมทีมบุกทีมบุกอยู่ขวาครับทีมบุกมาขวาเนี่ยเจอแล้วอันนี้ B ป่ะนี่ บี สองป่ะ ใช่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 ผมตี B สองอยู่ซัดเลยซัด บี สองเลย บี สองเขามาโถมเรา B B B มันเข้าไปขโมยของ B มันเข้าไปขโมยมังกรเข้าไปขโมยมังกรมันตีกันเองมันตีกันเองมันตีกันเองมันเอามังกรไปแล้ว cover หน่อย cover หน่อยผมจะไปเอามังกรมัน เออ ไหนวะโอเคเห็นละ ตาย เก็บดิ ตายหมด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  กูตายนะกูตาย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  อืมเมื่อกี้ที่เขาเล่นคือ B ทั้งหมด บี สอง ทั้งหมดมาบุกเราแล้ว บี หนึ่ง เข้าไปเอามังกร ไปเอามังกรมาหน่อยครับพี่เฮ้ยเราตีป้อมด้วยเราตีป้อมด้วยนะ ซ้ายขวาตีป้อมให้หมดนะครับ ใกล้ใกล้จะครบห้าทีบอกผมนะตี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 ประตูตีประตู ตีประตูโอเคผมจะไปขโมยมังกรนะ ผมเข้ามาแล้วผมเข้ามาแล้ว เอาครับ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  บีเข้า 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 เราดันกลางออกมาเราดันกลางออกมาเราดันกลางออกมา ทีมทีมบุกอ่ะทีมบุกดันกลางมาหมดเลยครับใช่ไปหา บีพี่ไปหา บีไปหา บีใช่พี่ตีพี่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 เอาป้อมไอ้นี่เลย พี ที ดับเบิลยู เลยพี่ ถอยมาถอยมาพี่ชิปพี่พี่ถอยมาพี่ มาซ้ายพี่ออกมาซ้ายออกมาซ้าย ผมมาตีป้อม บีอยู่ผมมาตีป้อม บีอยู่ ผมตีป้อม บีอยู่ผมตีป้อม บีอยู่นะ ฝั่งนะมังกรมังกรใกล้เกิดแล้วมังกรใกล้เกิดแล้วมังกรใกล้เกิดแล้ว เอ่อเล่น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 ปกติเลยพี่ขโมยมังกรเลยพี่ กูถ่วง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  บี หนึ่ง ได้เยอะกูถ่วง บี หนึ่ง ได้เยอะ ผมจะไปเอา บี สอง นะผมจะไปเอา บี สอง นะ ผมซัด บี สอง อยู่ผมซัด บี สอง อยู่ เออมันเอามันเอาแต่ของ บี สอง มันเอามังกร บี สอง เดียว ผมจะเข้านะผมจะเข้านะ ผมจะเข้านะผมเข้า ตายหมดตายหมดตายเยอะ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  ผมจะตายนะ ผมจะตายนะผมจะตายนะผมจะตายนะผมตาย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  มามาเลยมาเลยครับมาโถมหน้าบ้านเลยทีมบุกอะ สี่ห้าตีมาหมดเลยทีมกันกันไว้ มาได้มังกรมาแล้วมันมันได้นี่มาแล้วมันได้นี่มาแล้ว
バフタワーがリセットされ
เนี่ยผมดักทืบอยู่ช่วยหน่อย
次はどちらのキングダムが刻印するのでしょうか。
ตายตายตายตัวถือมังกรตายนี่มังกรอยู่ตรงนี้อยู่ดูในแมปหน้าบ้านบีฝั่งซ้าย
刻印してパワーアップ。
หน้าบ้านบีฝั่งซ้าย ตายไปขวัญตาย เอามังกรไปเอามังกรไปเอามังกรไป เอามังกรไปวิ่งไปเลย วิ่งไปเลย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  ตายจ้าตายจ้าตายจ้าตาย
に刻印してパワーアップしました。
ไอ้ยุทธถืออยู่ยุทธถืออยู่ กันอยู่อยู่แล้วอย่าให้มันตีป้อมพอ บุกออกไปดันออกไป มังกรได้ยัง มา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  ตายตายจ้าตาย ผมผมยืนอยู่หน้าบ้านผมยืนอยู่หน้าบ้านบีอยู่ข้างนอกหมดเลยบีอยู่ข้างนอกหมดเลย เน็ตยัดตายเน็ตยัดตาย อยู่ข้างในอยู่ข้างในบ้านฝั่งซ้าย เข้าไปแล้วพี่ผมเข้าไปแล้วโอ้โหเข้าเข้าไม่ได้ว่ะพี่เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ ฟังนะทุกคนออกมาเลยออกเลยออกให้หมดแล้วไปตี บี สอง ออกให้หมดเออรอรอรอมังกรก่อนรอมังกรก่อนรอมังกรเล่นตรงกลางเล่นตรงกลางฆ่า บี หนึ่ง ให้หมด ฆ่า บี หนึ่ง ให้หมดเล่นตรงกลางตายสาม ตรงกลาง B เยอะมาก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 ซ้อนหน่อยซ้อนหน่อยซ้อนหน่อย สวยกูรอด ดันมันไปดันมันไป เอาให้ได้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  อย่าพึ่งอย่าพึ่งพี่อย่าพึ่งอย่าพึ่งไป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 ถอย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 ดันมันเยอะแล้วกลับไปกลับไป B กลับไป บี สองกลับไป บี สองพี่ เอา บี สองเอา บี สองไป บี สองเลยไปเลยไปเลย ไอโฮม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 อยู่ข้างหลังไปนะโฮม มึงเฝ้า ออกจากถ้าได้มังกรแล้วออกขวาล่างนะถ้าได้มังกรแล้วออกขวาล่าง บีกำลังจะโถมนะ บีกำลังจะโถมโฮมมึงอย่าตายนะ ตีหลักอย่าตายตีหลักอย่าตายเอามังกรมาด้านขวา ได้ไหมได้มังกรมาไหมเออวิ่งไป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  cover หน่อย cover หน่อยเนี่ยเนี่ยตัวนึงเนี่ยวิ่งป่วนอยู่เนี่ย
次はどちらのキングダムが
ไปหมดไปวิ่ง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 ไปสวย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  สวยไอ้ทุกทีมทุกไอ้ทุกทุกทุกทีมมานี้ดันกลาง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 ครับดันกลางปล่อยปล่อยขวาเลย ดันกลางดันกลางดันบีมาดันบีมาดันบีมา ผมอยู่ตรงกลางผมอยู่ตรงกลางผมอยู่ตรงกลาง เฮ้ยอย่าอย่าให้มันตีป้อมอย่าให้มันตีป้อมอย่าให้มันตีป้อม เออสวยลูกตัวลูกตัวไล่ไปสวยสวยลูกตัวเล่นอย่างนั้นแหละเออไว้ใจลูกตัวได้ทีมหนึ่งทีมหนึ่งทีมหนึ่งมาหาผมทีมหนึ่งทีมหนึ่งมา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 ตีป้อม บี ทางฝั่งซ้ายครับมาตีป้อม บี ทางฝั่งซ้าย บี หนึ่งกำลังโถมรอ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 อย่าเพิ่งไปรอรอมาทีมบุกทีทีมบุกเข้ากลางทีมบุกเข้ากลาง ทีมบุกเข้ากลาง บี เร็วซัดเลยซัดเลยซัดเลย ซัดเลย ตายหมดตรงกลางตายหมดตรงกลางตายหมด ตรงกลางตายหมด ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยตรงกลางหน่อยช่วยตรงกลางหน่อย ผมถอยแล้วผมถอยแล้วผมได้มังกรแล้วผมได้มังกรจากมันจากทางบ้าน พี ทู ดับเบิลยู จากทางบ้าน พี ทู ดับเบิลยู ไปเลยพี่มิตรไปเลยพี่มิตรไปเลยพี่มิตร หมดหมดหมดผมได้ผมได้ตรงนี้หมดเลยผมได้ตรงนี้หมดเลย เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้โหเฮียติดว่ะ ติดติดติดปิดป้อมติดป้อมโอเคสวยสวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่ พี ทู ดับเบิลยู ปล่อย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 มานี่มายืนตรงกลางทุกทีมทุกทีมมายืนตรงกลางมาโซนตรงกลางไม่ไม่ต้องไปลึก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 กลับมาก่อนฟัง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 ทีมที่กดเพชรได้สู้ บี ตรงกลางไปเรื่อยๆอ่ะอย่างแค่นี้แค่นี้พอแค่นี้พอไม่ต้องเข้าลึกเดี๋ยวอีกสิบห้าวิเดี๋ยวตีนะฟังผมนะอีกสิบห้าวิแล้วฆ่าหมายถึงว่าทีมทีมที่กดซื้อเกิดได้นะคนอื่นรอไปก่อนนะมันเราต้องมีทีมเก็บมังกรข้างหลังนะเราต้องมีทีมเก็บมังกรข้างหลังมามามาบุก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 สู้เลยสู้เลยดัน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 เลย ไอคนไอไอคนกันไม่ต้องมาไอคนกันไม่ต้องมา ดันไปดันไปดันเข้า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 ไปผมผมเข้ามาแล้ว ผมเข้ามาแล้วผมเข้ามาแล้ว มาอยู่ข้างทุกคนอื่นคนคนคนที่กันกันไว้คนที่กันกันไว้คนที่กันกันไว้
のチビドラを奪われてしまいました。
โอเค กดเพชรเกิดกดเพชรเกิด ทีมการเล่นไปทีมการเล่นไปทีมบุกก็บุกไปทีมบุกก็บุกไป มามาเนี่ยไงนี่ไงถึงเวลาของเราแล้วมามาโซนมังกรสิบห้าครับ มามามาเราดันเราดันเลยเราดันสู้เลย ตาย ช่วยตรงกลางหน่อยช่วยตรงกลางหน่อยช่วยตรงกลางหน่อย
広場に
ตรงกลางอ่ะ
チビドラが登場しました。
ตายหมดตายหมดตรงกลางตรงกลาง ผมไม่ไหววะกูไม่ไหววะ ถอยเลยถอยเลย มาได้มังกรตรงกลางไปถูกปะ ไอ้เหี้ยเราคนน้อยจังวะตรงกลางอ่ะเมื่อกี้ รอได้ปล่อย พี ทู ไปเลยเราต้องเล่น สองหนึ่ง แล้วทุกคนนะเดี๋ยวโถมเข้าตรงกลางนะเดี๋ยวผมจะวิ่งขึ้นทางฝั่งซ้ายขึ้นจากป้อมมันไปเอามังกรทีมบุกมารอเลยทีมบุกมารอเลยมารอให้หมดเลย พร้อมไหมข้างหน้าบ้านพร้อมไหมพร้อมไหม อายุธมึงเก็บนะอายุธบุกเลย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  มามามากูเข้าให้ กูเข้าแล้ว ตายอยู่แล้วมึงตายอยู่แล้วมึงตายอยู่แล้วน้อง โดนขนาดนี้มึงดูดิออ skill อะ ผมเอาหมดนะตรงตรงข้างในตรงกลางผมเอาหมดแล้วผมเอาหมดแล้วนะ ตรงกลางจะเกิดอีกอีกนาทีที่สิบพี่เนี่ยอีกอีกอีกสี่นาทีพี่อีกสี่นาทีอีกสี่นาทีอีกสี่นาทีบีมันเอาซ้ายปะบีมันเอาซ้ายปะวะน่ะ เราเราเรายัดเรายัดบีเรายัดบ้านบีเรายัดบ้านบี มาเลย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  โหเชี่ยมมันการเป็นร้อยสัตว์ประกันอยู่เป็นร้อย ผมเข้ามาแล้วผมเข้ามาแล้ว หายหมดเหมือนกันกูโคตรตาครับพี่ มามาเอ้าแล้วป้อม พี ทู ยังตีไม่แตกเหรอ ชิบหายละ ป้อมซ้ายพี่ต้องป้อมซ้าย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมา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  ผมเข้าแล้ว ผมเข้าแล้ว ผมเอามังกรแล้วผมยิงมังกรได้แล้วนะ กูจะตายละ กูตายละกูจะตายละ นี่มังกรอยู่ตรงกลางเลยอยู่ตรงกลางเลย กูหยิบแล้วเนี่ย กูหยิบแล้วเนี่ยไอ้เชี่ยกูหยิบแล้วหล่น มาแล้ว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  เฮ้ยขอขอคนมารับช่วงต่อหน่อยเร็วๆเราเราต้องไปโฮตรงกลาง ไปเอาไปคนนึงเอาไปคนนึงมาทุกคนทุกทีมมาตรงกลางคนยกยกไปทุกทีมมาตรงกลาง มาตรงกลางมาตรงกลางคนยกยกไป เออไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรทิ้งไปเลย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  มาตรงกลางมาตรงกลาง ขวาบ้านเราขวาบ้านเราเออไม่เป็นไรให้ให้ทีมการกันไปให้ทีมการกันไป ไอ้รอรอเก็บมังกรไอโฮมาเรามาขวาเรามาหาเรามาขวา รอรอตรงกลางต้องมีคนเก็บพี่พี่มิดคุมกลางหน่อยพี่มิดคุมกลางพี่มิดคุมกลางไปเลยพี่ เอากลางให้ได้เอากลางมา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  เก็บไปเก็บเราวิ่งไปเก็บเราวิ่งไป วิ่งไปเลยช่วยอยู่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  ตรงกลางตรงกลาง สวย ได้ได้อุ้มอยู่อุ้มอยู่ไปวิ่งไป ทีมบุกมาขวาทีมบุกมาขวาทีมบุกมาขวาไม่มังกรเล็กอยู่ไหนมังกรเล็กฝั่งบีอยู่ไหน อ๋อโอเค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  โอเคต้องเอาต้องเอา ต้องเอา ผมเข้าแล้ว เข้าแล้วต้องเข้าพี่ อยู่ข้างในสุดอยู่ข้างในสุด เอาออกมา เคลียร์อยู่เคลียร์อยู่เนี่ยเคลียร์อยู่เรื่อยๆเลย
次はどちらのキングダムが刻印するのでしょうか。
เห็นแล้วกูกูถืออยู่กูถืออยู่ไอ้เหี้ยกูหล่น กูตายกูตายยุทธกูตายนะฟังนะคนที่ตายอย่าเพิ่งเข้าไปโถมยืนรออยู่ข้างนอกยืนรอข้างนอกครับอย่าโถมอย่าโถม อ่านั่นแหละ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 สิ่งที่ผมจะบอกก็คือเรารอตบบีอีกทีนึง ผมผมตีบีอยู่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 ผมผมดึงบีมันมาพี่ผมดึงให้มันกลับผมดึงให้มันกลับ เนี่ยมันกลับไปแล้ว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  อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวทำใหม่เรื่อยๆทำใหม่เรื่อยๆตีบีตีบีกลับไปตีบีหนึ่งกลับไป ฆ่า ฆ่าไปเลยฆ่าไปเลยฆ่าบีหนึ่งกลับไปฆ่าบีหนึ่งกลับไป ผมอยู่ผมอยู่ผมอยู่มันโอ้โหมันกันแบบ สามสิบคนอะ มาครับ เอาตรงกลางเอาตรงกลางเอาตรงกลางไล่ไปไล่ไป ไล่ไปเลยไล่ไปเลย ไม่กันกันไม่ได้เราต้องบุกกันไปเราก็แพ้เราต้องบุกก่อนบุกก่อนเอาตรงกลางก่อน เอาตรงกลางก่อนเออไหวไหวอยู่แล้ว ตรงกลางเรามาได้ไหมตรงกลางอ่ะ มันกลับบ้านหมดแล้วแปลว่ามังกรเกิดขวาดิ กูตายว่ะกูได้ตายนะ อ๋อมันโดนมันโดนบุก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  ผมบุกอยู่ผมบุกอยู่ไม่เราเอามังกรที่อื่นดิเราเอามังกรที่อื่น สวยสวยไปช่วยช่วยตรงกลางหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย ตามแบบไม่เป็นไรไม่เป็นไรไล่ไปไล่ไปไล่ไป บีมันยังขาดสองแต้ม เฮ้ยสี่นาทีเหรอ สี่นาทีเหรอ มาบุกซ้ายมาบุกซ้ายเราต้องเอาของ พี ทู มังกร พี ทู เพื่อที่เสมอเตรียมเข้าตรงกลาง ผมเข้าแล้ว ผมเข้าไปเอาตัวมังกรแล้ว ตัวถือมังกรตายตัวถือมังกรตาย มังกรอยู่ขวามันถือมังกรอยู่มังกรมันถืออยู่ขวา กูได้แล้วกูได้แล้วกูได้แล้ว
拠点のチビドラを
ครบหน่อยขอคนครบหน่อยขอคนครบหน่อย สวยครบหน่อยครบไว้ครบไว้ครบไว้
ああ、拠点のチビドラを奪われ
ช่วยบ้านหน่อยช่วยบ้านหน่อยช่วยบ้านไปกลับกลับไปกลับบ้านไป กลัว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 จากลัวจา เออแบบ แปลมาแปลมาแปลมากดกดเพชรกดเพชร ผมค้ำอยู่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  ไกลไปวะไกลไปไม่ทันไม่ทันผมไม่ทันผมไม่ทัน กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป ไม่มันได้มันก็ได้กลับไปกันสิบแล้วไงพี่เราต้องบุกมันเนี่ยมันสิบแต้มแล้วเห็นปะ รอไม่ได้พี่เวลามันจะหมด ผมเข้าไปแทงอยู่ผมแทงอยู่ผมแทงอยู่ผมแทงอยู่ข้างใน ผมแทงอยู่โหเฮียออ skill เกิน ไม่ไหวว่ะ โอ้โหไม่ไหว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 ยอมเลยยอมเลยสู้สู้ไม่ได้แล้ว มันมีสิบเอ็ดตัว เราต้องยกสามแต้มนะเราต้องยกสามแต้มเราต้องยกตัวสามแต้มพี่ ต้องยกตัวเออสวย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  เออออกไปออกไปออกไป กำลังไปกำลังไปกำลังไปวิ่งเร็วสุดละวิ่งเร็วสุดละ ไปต่อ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  โอ้โหไม่ไหววะไม่ไหววะ ยกละผมยกละโอ้โหเฮียไปยกยกยกตัวแต้มเดียวไอ้เฮีย
きゅう、はち、なな、ろく、
ฮึบ
ご、よん、さん、
โอ้โหกูยกแล้วไอ้เฮียแต่มันเป็นตัวแต้มเดียวคุยเอ้ย เฮ้ยเล่นสู้ดีแล้วสู้ดีแล้ว คนน้อยส่วนหนึ่งแต่ว่าเราโดนสองหนึ่งแบบชัดเจนครับ เออสองหนึ่งเล่นยากเอ้ยแต่มันนะมันมันมัน ได้มันโอเคอย่างงี้โอเค